เกษตรจังหวัดสมุทรปราการ จัด โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคุ้งบางกะเจ้า ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในงานเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนนทวรรณ มากหลายเกษตร จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายศักดาพรมหา หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต นายพินิจจันทร์ พรหมดี หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช นายวิศรุต ตุ้ยศักดา หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอทั้งห้าอำเภอ พร้อมหน่วยงานในสังกัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหา ด้านการเกษตรได้อย่างทั่วถึงรวดเร็ว และทันเหตุการณ์ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคุ้งบางกะเจ้า ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในงานโดยมีนายอานนท์ บุรณภักดี นายอำเภอพระประแดง นายสมปองรัศมิทัศน์ นายกอบต.บางยอ ประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคุ้งบางกะเจ้า นายสำเนารัศมิทัศน์ นายกอบต.บางน้ำผึ้ง นายอัควิทย์ รัศมิทัศน์ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระประแดง พร้อมเกษตรกร ประชาชน และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอพระประแดง เข้าร่วมจำนวน สองร้อย คน โดยภายในงาน มีกิจกรรมประกอบไปด้วยการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การจัดนิทรรศการ การสาธิตของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การให้บริการด้านสุขภาพ การทำหมันสุนัขและแมว และการให้บริการจากหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการจำหน่ายสินค้าราคาถูกจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการ ในงานยังมีการแจกพันธุ์ปลา เมล็ดพันธุ์พืชกล้าไม้ปุ๋ย และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอีกด้วย
ราชานุเคราะห์ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอและอีกหนึ่งท่านนะคะ คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ ลองลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยนะคะสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงหน่วยงานภาคีในจังหวัดและคณะหัวหน้าส่วนราชการนะคะจะไป พริกกับมะเขือนะคะมีแจกวันนี้นะคะพริกและมะเขือเลยมาไปปลูกต่อที่บ้านได้เลยนะคะแจกฟรีเลยนะคะแจกฟรีเลยนะคะเรียนเชิญนะคะ
ได้ไหม ร้อยหนึ่ง นะอ๋อ ครับ อ่ะยังดีอยู่
ตีสรุปหลบหลีกทางที่ไปรับต้นไม้มาให้พี่น้อง
สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรับมอบ
ก็บริการจะมีในเรื่องของคลินิกดินที่การให้คำปรึกษาตรวจวิเคราะห์วินิจฉัยและการบริการด้านวิเคราะห์และตรวจสอบดินและปุ๋ยสัตว์น้ำการตรวจคุณภาพน้ำโดยสำนักงานตรวจบัญชีและสัตว์ที่สูงการซ่อมและบำรุงรักษาเครื่องยนต์
อันนี้คะน้ากุ้งกุ้ง ได้นะครับ
อ๋อใช่ใช่บางบ่อบ างบ่อแล้วไปเจอกันบางบ่อ เออฮะ
ไม่ได้แจก ไม่ได้คะ
เม็ดเขาสั้นกว่าเนอะ
ด้วยค่ะ
เม็ดเขาสั้นกว่าหอมมะลิหน่อย
ใช่ค่ะจำจำ
ซ้ายมือจะโชว์นายต่อ
อ่าน
เปิดเนี่ยเปิดให้ชิมเลย เปิดให้นายชิมเลยอันไหน
น่ารักค่ะ
เปิดให้นายชิมเลย
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่หน่วยงานราชการต่างๆนะครับโดยเฉพาะรองท่านรองผู้ว่านะครับที่มาเป็นประธานนะครับของโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะครับของเอ่อ เอ่อในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับของของคลินิกเกษตรตรงนี้นะครับแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆ มาให้ความรู้กับเกษตรกรในคุ้งบางกระเจ้านะครับทั้งหกตำบลนะครับแล้วก็มาซื้อสินค้าจับจ่ายนะครับแล้วก็มาเอ่อนำสิ่งดีๆไปปรับปรุงในแปลงเกษตรของชุมชนต่างๆนะครับทีมงานที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่อุตส่าห์มา แล้วก็เอ่อมาเรียนรู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ความรู้เข้าไปนะครับ แล้วก็มาทำให้เกษตรกรในคุ้งบางกระเจ้ามีกำลังใจในการพัฒนาเกษตรต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ที่มาที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคุ้งบางกระเจ้าในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ